ไผ่มื้อนี้ เฮ็ดบั้งไฟดอกครับ เลือกขนาดไม้ครับผม สวยงามครับ บั้งนี้ครับผม มาเลือกเบิ่งครับ สวนไม้ไผ่ครับผม นี่เลือกใช้ครับ ตามใจครับผม ตามใจมัก อายุ 2-3 ปีครับ ถึงเลือกได้ครับผม